ครับผมอ้าวกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านทางติดตามทางด้าน YouTube หรือว่าจะเป็นทางพี่น้องทางกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์กลุ่มต่างๆนะพี่น้องหลายๆกลุ่ม ไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเสริฐ มันจะเป็นไปที่ทางไปไหนสำหรับงวดวันที่สองพฤษภา ก่อนอื่นพ่อเสริฐให้ย้อนหลังไปเบิ่ง งวดวันที่สิบหก เมษายนนะพี่น้องเนาะ สิบหกเมษายนพ่อเสริฐให้วิ่งให้จะให้ตัวเด่น เด่นวิ่งรูด เด่นเก้ารองแปดกันศูนย์วิ่งรูดแปดกับเก้านี่นี่คือคลิปสุดท้ายนะพี่น้องคลิปสรุปอ่านี่คือคลิปสรุปอ่าพ่อเสริฐบอกว่าตัวสีแดงชุดสีแดงคือตัวที่คิดว่ามันน่าจะมาประมาณตามเป้านะพี่น้องเนาะพ่อเสริฐวงกลมไปแปดเก้าแต่ว่าพ่อเสริฐมันจะว่าเลขจะมาเก้าเก้าเจ็ดเก้ามาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอ่าเลข ที่พ่อเสริฐให้สังเกตเบิ่งชุดวินได้พี่น้องนะชุดวินเก้าโยงใส่กับแปด เก้าโยงใส่กับยังพี่น้องเบิ่งเอา นี่คือแนวทางของพ่อเสริฐงวดที่แล้วก็แตกเต็มๆอีกเรื่องหนึ่งพ่อเสริฐแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทราบมา ที่พ่อเสริฐตัดท่อต่อว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางด้านว่าจะเป็นทางกลุ่ม ต่างๆในไลน์ส่วนตัวหรือว่าไลน์กลุ่มหรือว่าเป็นทางด้าน ยูทูบช่องน้อยช่องใหญ่ก็ตาม เจตนารมณ์พ่อเสริฐแล้วพ่อเสริฐมีความจริงจังจริงใจกับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเสริฐบ่ได้หวังเงินหวังทองจากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภที่ช่วยเหลือพ่อเสริฐค่าสมุดปากกาค่าบูชาครูก็แล้วแต่แต่โดยเจตนารมณ์แล้วพ่อเสริฐบ่เคยมีว่าที่เรียกร้องเงินจากพี่น้อง เอฟ ซี แม้แต่คนเดียว พ่อเสริฐอยู่ในวงการนี้มายี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีพ่อเสริฐอยู่วงการนี้มาด้วยแนวทางด้วยการวิเคราะห์ล้วนๆบ่ได้หวังผลแม้ขนาดเว็บพนันเขามาหาพ่อเสริฐเสนอให้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น พ่อเสริฐก็บ่รับเพราะว่าพ่อเสริฐมีความซื่อสัตย์และก็ตรงขินกับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐได้ห้าได้สิบดีกว่าพ่อเสริฐไปเสี่ยงกับการผิดกฎหมายนะพี่น้องเนาะเอา แจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทราบที่พ่อเสริฐตัดท่อต่อว่าบ่ได้หวังเงินหวังทองนะพี่น้องเด้อ เพียงแต่ว่าพ่อเสริฐว่าเป็นอย่างพี่น้อง เอฟ ซี คือเงียบแท้ เล่าก็ถือตลอดห้าน้อยก็ถือซุมือรัฐบาลไทยก็แตกสามงวดติดแล้ว เป็นอย่างพี่น้องคือเงียบแท้ตอนนี้พ่อเสริฐถามมาเป็นคือเงียบแท้คือบ่มีผู้ใดออกมาแสดงความดีใจกับพ่อเสริฐสันเด้อ่านี่คือเป้าหมายที่พ่อเสริฐตั้งประเด็นถามเอาไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่สองพฤษภาต่อพี่น้องอ่าวิ่งเด่นแปดรองเจ็ดกันศูนย์วิ่งรูดแปดกับเจ็ดให้ฟังดีๆพ่อเสริฐบอกว่าแนวทางพ่อเสริฐนะดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลม ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอสโลแกนนี่ยังใส่ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะบ่จำเป็นต้องไปทางอื่นดอกอ่ะ อ่ะชุดสามตัวพ่อเสริฐให้งวดนี้มี อ่ะ มี สี่เก้าสาม หกสามสาม เก้าห้าสี่สองสามหนึ่ง เก้าเจ็ดสามแปดสองหนึ่ง แปดสี่เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์แปดสลับสามตัวมีโอกาสแตกสลับงวดที่มาได้พี่น้องเนอะ ชุดสองตัวล่าง ศูนย์แปด แปดแปด แปดเจ็ด หกหก ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ศูนย์หก ตัวที่ประเสริฐแต้มสีประเสริฐมีความมั่นใจว่ามันจะมาได้พี่น้องเนอะ ชุดสองตัวบน ห้าสี่สองหนึ่ง แปดหนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์ห้า สี่สามนั่นคือตัวเน้นตัวสำรองกะห้าสอง แปดห้า สองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ด ให้พี่น้อง เอฟ ซี โศกหมานและก็ร่ำรวยสำหรับแนวทางของประเสริฐว่าจะเป็นแนวทางใดให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความมั่นใจและก็ติดตามไปเรื่อยๆที่ประเสริฐตัดทอดต่อบาทนะคือพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ออกมาแสดงความดีใจกับพ่อเสริฐบ่ทางมาทั้งกลุ่มไลน์หรือว่าจะเป็นทางด้าน YouTube ช่องเล็กช่องใหญ่ทุกช่องจ้ะหน่อยนักที่จะให้ความสำคัญพ่อเสริฐบอกว่า อิหยังก็สร้างให้จริงจังจริงใจซึ่งกันและกันพ่อเสริฐถึงประกาศว่าพ่อเสริฐจะปิดกลุ่มลงแล้วจะเอาเฉพาะคนที่จริงจังจริงใจเท่านั้นที่จะมาเป็นลูกศิษย์พ่อเสริฐให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจตรงนี้ได้พี่น้องเด้อเอาให้พี่น้องถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็นถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทานความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศลอีกไม่นาน เอฟ ซี ทุกท่านจะหายจนถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงเฮงหรือว่าทางด้านกลุ่มไลน์ต่างๆนะพี่น้องเนาะหรือว่าทางช่อง YouTube ช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี โศกมาแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุตามเจตนารมณ์ของพ่อเสริฐร่ำรวยได้พี่น้องเด้อ